สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงสนทนาวันนี้นะครับ เรา อยู่กับท่านดร.ปิยพร พิทักษ์ตันตระกูลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและท่านอาจารย์เกรียงไกรทองศรีครับอาจารย์สาขาสังคมศึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ครับท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องการนำนักวิจัยถ้ำนะครับเข้าสำรวจถ้ำเขาช้างหายครับเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ เราพบกันทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับอย่างแรกครับในการที่จะต้องถามถึงเราคงต้องถามถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการเข้าร่วมโครงการนี้กันก่อนครับท่าน
ค่ะ ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ ในส่วนของการทำงานของนักวิจัยที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรานะคะ
ครับ
เราได้ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพอยู่นะคะ
ครับ
มีนักวิจัยที่ทำงานในด้านนี้อยู่นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ ในงานวิจัยโครงการนี้เขาเรียกเป็นโครงการบูรณาการนะคะ ที่เราทำงานร่วมกันกับนักวิจัยจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเองนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
แล้วก็องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ
ครับ
ทีนี้เริ่มต้นจากทีมของเราเนี่ยเราทำเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้เริ่มทำงานจริงๆเนี่ยก็คือในพื้นที่ของกาญจนบุรีที่เป็นเขาหินปูนนะคะแล้วก็มีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโสภาคจันทฤทธิ์ค่ะ
ครับผม ครับ
อาจารย์ก็ได้มาทำงานวิจัยที่กาญจนบุรีด้วย แล้วก็ได้เจอในส่วนของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เราสนใจนะ ก็เลยชวนกันในส่วนของการเข้าไปสำรวจดูในถ้ำอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการทำงานในส่วนของพื้นที่ที่มันเคยทำอยู่ที่แค่ป่าเขาหินปูนนะคะ ก็ไปทำเข้าไปในถ้ำเขาหินปูนนะคะ
ครับ
มันก็เลย
อืม
กลายเป็นพื้นที่ที่เราไปทำงานร่วมกันนะคะ เริ่มต้นในการทำงานเนี่ยเราทำที่ ถ้ำละว้าก่อนนะคะแล้วก็ที่
ครับผม
เหมืองสากลนิคมเนาะสากลนิคมที่ทองผาภูมินะคะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่มันทำเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของด้านธรณีวิทยาด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ก็จะมีอาจารย์เกรียงไกรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะคะที่จะมาทำงานหาร่องรอยประวัติศาสตร์ของคนที่เคยอยู่ใน
ครับ
อดีตการเนาะนานมแล้วในยุคต่างๆนะเดี๋ยวค่อยให้อาจารย์เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในพื้นที่ที่เราทำงานเนี่ยนะคะก็มีทีมงานจากกรมทรัพยากรธรณีนะคะก็ได้มาร่วมทำงานในเรื่องของธรณีวิทยากับเราด้วยนะคะแล้วทางกรมเองเนี่ยนะคะก็มีในส่วนของคณะกรรมการ
ได้ครับ ครับ
กำหนดนโยบายคณะกรรมการถ้ำแห่งชาตินะคะแล้วก็
ครับ
เจอกันเพราะฉะนั้นเขาเลยคุยว่าเอ๊ะทีมเราในฐานะที่เราทำด้านความหลากหลายทางชีวภาพอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถไปทำงานในพื้นที่ที่เขาช้างหายได้ไหมนะคะซึ่งเป็น 1ใน11ถ้ำต้นแบบที่ทางคณะกรรมการถ้ำแห่งชาตินะคะได้กำหนดเพื่อจะศึกษาข้อมูลในทุกมิตินะคะนี่ก็สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ที่เรามี
อืม
13 หมูป่าใช่ไหมคะที่ไปพลัดหลงติดอยู่ในถ้ำต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในระดับประเทศเนี่ยวาระแห่งชาติเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เราต้องมีฐานข้อมูลต่างๆทั้งเรื่องของธรณีวิทยาเรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบถ้ำทั้งหมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เขาขาดอยู่ก็คือนักวิจัยที่ทำงานเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งท่องเที่ยวในถ้ำเหล่านี้ค่ะ
ครับ
นะก็เลยเกิดเป็นทีมที่ไปทำงานที่ถ้ำเขาช้างหายด้วยกันนะคะ
ครับแล้วหลังจากโครงการเนี่ยครับเริ่มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยทางนักวิจัยถ้ำและภาคีเครือข่ายนะครับได้ดำเนินการอะไรบ้างแล้วบ้างครับในพื้นที่จุดไหนอย่างไรบ้างครับอาจารย์
โอเคค่ะในอันนี้เล่าที่เขาช้างหายก่อนเนาะที่เราทำงานด้วยความสนับสนุนนะคะต้องขอบพระคุณก็คือสนับสนุนให้ทางจากกรมทรัพยากรธรณีนี่แหละค่ะที่ให้งบประมาณในการทำโครงการวิจัยของเรานะคะแล้วก็ที่นำเรียนเราว่าด้วยความที่เราทำงานเป็นทีมใหญ่เลยก็คือมีนักวิจัยจากหลากหลายมหาวิทยาลัยแล้วก็องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยที่มาทำงานร่วมกันนะเพราะฉะนั้นนักวิจัยของเราเนี่ยจะเป็นนักวิจัยด้านถ้ำเฉพาะในส่วนของความหลากหลายทางชีวภาพโดยเฉพาะทางเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะมันก็จะมีในมิติต่างๆนะคะมิติแรกก็คือแน่นอนเราได้รับมอบหมายให้สำรวจความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งถ้ำตัวนี้นะคะอีกมิติหนึ่งนะคะก็จะพูดถึงเรื่องของร่องรอยทางประวัติศาสตร์เนาะ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ครับ
ที่มีอะไรบ้างที่อยู่ในถ้ำนะคะก่อนหน้านี้นะมีเป็นแหล่งที่อยู่ไหมเดี๋ยวให้อาจารย์เกรียงไกรเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่ถ้ำแห่งนี้ถ้ำแห่งนี้นะคะหรือถ้ำหลายๆแห่งในประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวดูไหมว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวถ้ำที่นี่มีพฤติกรรมอย่างไรนะเพื่อจะนำไปสู่เรื่องของการบริหารจัดการถ้ำด้วยว่า
อืม
ถ้านักท่องเที่ยวมีพฤติกรรมแบบนี้เราควรจะมีมาตรการในการดูแลป้องกันไหมนะเพื่อ
ครับ
ให้ ประติมากรรมถ้ำหรือความสวยงามของระบบถ้ำยังคงอยู่แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพหรือแหล่งที่อยู่ของสัตว์ยังคงอยู่ต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เลยเป็นลักษณะของการทำงานที่เราทำงานร่วมกันในหลายมิติด้วยกันทั้งเรื่องของการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพดูปัจจัยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะดูในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว
ยังคงอยู่ ครับ
ที่จุดแต่ละจุดที่เหมาะสมที่สามารถจะนำเที่ยวได้นะคะแล้วก็ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันนะคะกับระบบถ้ำแล้วก็ระบบใกล้เคียงของถ้ำด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนำไปสู่เรื่องของแนวทางการหาความ ความเหมาะสม
ครับ
ในการที่จะบริหารจัดการถ้ำเพื่อให้เกิดกิจกรรมที่มนุษย์สนใจอย่างเช่นเพื่อการท่องเที่ยวไหมเพื่อการศึกษาเรียนรู้ไหมต่างๆเหล่านี้ค่ะ
อืม ครับแล้วที่ต้องถามเลยเพราะเหตุใดครับเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นถ้ำเขาช้างหายครับ
อือฮึอือฮึ
ที่ถ้ำนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับอาจารย์ที่เป็นถ้ำต้นแบบในการสำรวจของเราได้
โอเค เดี๋ยวตัวเองจะพูดในมิติของเรื่องของความหลากหลายเรื่องของน่าสนใจเลยเดี๋ยวให้อาจารย์เกรียงไกรเล่าให้ฟังว่าที่นี่มันมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์อะไรยังไงบ้างนะซึ่งน่าสนใจมากแต่ว่าเมื่อกี้ที่นำเรียนไปแล้วนะคะว่าด้วยความที่อันนี้เป็น1ใน11ถ้ำที่ทางคณะกรรมการถ้ำแห่งชาติได้กำหนดมาเลยค่ะว่า
ครับ ครับ ทางประวัติศาสตร์อย่างไรบ้างครับ ครับ
เราจะต้องทำในพื้นที่ตรงนี้แน่นอนในเงื่อนไขของการเลือกของคณะกรรมการถ้ำแห่งชาติก็พูดถึงเรื่องของความสำคัญของถ้ำใน11ถ้ำที่จะเป็นถ้ำต้นแบบ
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นถ้ำเนี่ยเมื่อถูกเลือกให้เป็นถ้ำต้นแบบนั่นหมายความว่ามันคงต้องมีอะไรดีอยู่แล้วล่ะค่ะดีในแง่ของหนึ่งก็คือ
ครับ
เป็นแหล่งที่ชุมชนใช้ประโยชน์หรือกลุ่มต่างๆที่เขาใช้ประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ในแง่ของการท่องเที่ยว
ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรังนะคะเนื่องจากถ้ำเนี่ยมีสภาพเขาเรียกประติมากรรมถ้ำเนาะจะมีเนาะที่มีความสวยงามมากนะคะเข้าถึงได้ง่ายมากแล้วก็เดินทางสะดวกค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคือความสวยงามเหล่านี้ค่ะที่มันยังคงอยู่ถ้ำส่วนใหญ่ของเขาช้างหายเป็นลักษณะถ้ำที่เป็นเขาเรียกยังถ้ำเป็นถ้ำเป็นเนาะถ้ำที่เป็น active อยู่ก็คือ
ใช่ครับ ยังเป็นถ้ำเป็นอยู่ครับ
อืม
มีหินงอกหินย้อยมีเขาเรียกประติมากรรมถ้ำต่างๆนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้ำนี้ก็จะถูกเลือกว่าโอเคนะเราควรจะไปศึกษาถ้ำนี้เป็นถ้ำต้นแบบแห่งแรก
อืมครับ
นะคะในการดูความหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีงานวิจัยเดิมที่ทางอาจารย์โสภาคจันทริศเนี่ยนะคะจากมอเนี่ยท่านได้ศึกษาไว้อยู่แล้วค่ะว่าถ้ำนี้มีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นถ้ำที่เราให้ความสนใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือสอดคล้องกับทางกรมทรัพยากรธรณีที่ให้เราไปทำงานในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เมียมเล่าให้ฟังค่ะว่าในส่วนของ
อืมครับ
แหล่งประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่นี่ที่มัน
ใช่ร่องรอยประวัติศาสตร์ในถ้ำนี้มีอะไรบ้างครับ
ใช่มันมาเชื่อมโยงสัมพันธ์กันยังไงแล้วทำไมเราถึงเลือกที่นี่เป็น
ครับผม
ครับครับ
พื้นที่ศึกษานะคะ
ได้ครับเชิญอาจารย์ครับ
ครับย้อนกลับไปในเหตุผลของว่าทำไมต้องเป็นถ้ำเขาช้างหายนะครับต้องบอกว่ามันมีความเหมาะสมอย่างยิ่งที่ทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ได้ระบุไว้ก็คือที่ตั้งของถ้ำนี้นะครับท่านนับย้อนไปในอดีตเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้ำเขาช้างหายเนี่ย ตั้งอยู่บริเวณเส้นทางคมนาคมโบราณ
ครับ
ระหว่างจังหวัดตรังและพัทลุง จังหวัดตรังและ นครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ำเขาช้างหายจึงมีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ที่ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้นะครับอย่างในกรณีเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงตัวถ้ำ แค่ภายนอกของถ้ำก็เป็นถือว่าเป็นสุดยอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์น่าสนใจ ในทางโบราณคดีมีการค้นพบนะครับศาสนสถานของศาสนาพุทธนะครับในนิกายมหายาน
ครับ ครับ
นะครับขณะเดียวกันบนถ้ำที่ใกล้เคียงเขาช้างหายก็ยังพบร่องรอยนะครับการบวงสรวง
ครับ
นะครับตามคติความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณตามธรรมชาติของคนในท้องถิ่น
อืม
และรวมถึงตัวที่เป็นไฮไลท์ของเราคือตัวถ้ำเขาช้างหายเนี่ยเรายังพบว่า ตัวถ้ำเขาช้างหายเนี่ยมีประวัติศาสตร์บอกเล่า
ครับ
หรือเรียกว่า oral history นะครับหรือประวัติศาสตร์มุขปาฐะนะครับเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
แต่ความน่าพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ครับประวัติศาสตร์มุขปาฐะของเข้าถ้ำเขาช้างหายเนี่ย เป็นประวัติศาสตร์มุขปาฐะที่ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยแต่มันมีเงื่อนงำที่สอดรับกับข้อเท็จจริงในทางประวัติศาสตร์
อื
ที่เกี่ยวข้องกับในพุทธศตวรรษที่
ม
17 และ 18 เกี่ยวกับตำนานพระบรมธาตุเจดีย์
อืม ครับ
นะครับที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับในดีเทลเดี๋ยว เราจะพูดคุยเนาะในช่วงถัดไปนะครับน่าสนใจ
อืม ค่ะ
ครับแล้วในส่วนของการบริหารจัดการถ้ำเขาช้างหายเนี่ยเพื่อการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ทุกภาคส่วนนี้ให้ความสนใจยังไงบ้างครับอาจารย์
โอเคค่ะในส่วนนี้จริงๆนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของนักวิจัยเลยนะคะว่างานวิจัยของเราเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งทางกรมทรัพยากรธรณีเองนะคะที่ให้ทุนเราเนี่ย
ครับ
ก็คือมุ่งไปสู่เรื่องของการใช้ประโยชน์นะคะก็คือทำอย่างไรถึงทำให้ถ้ำเนี่ยมีการจัดการการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ในส่วนของมิติของการนำ การข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็จะมีในรูปแบบของการทำเป็นการ ประชุม
ครับผม
ปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะคะซึ่งในเริ่มต้นเนี่ยในเรื่องของกระบวนการในการทำของเราเนี่ยคือเราไปศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก่อนใช่ไหมคะศึกษาข้อมูลความหลากหลายว่ามันมีอะไรยังไงอยู่ตรงไหนอย่างไรมีทรัพยากรที่โดดเด่นที่มีความจำเพาะชนิดไหนอะไรเงี้ยนะคะที่มันอยู่กับถ้ำบ้างนะคะแล้วก็มันอยู่ณตรงไหนของถ้ำนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องธรณีวิทยาด้วยนะคะธรณีวิทยาตรงไหนที่มีความโดดเด่นสวยงามต่างๆประติมากรรมถ้ำด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ทั้งนอกถ้ำและภายในถ้ำเหล่านี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะเราทำเรื่องของพฤติกรรมนักท่องเที่ยวค่ะที่นำเรียนไปแล้วนะคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีความจำเพาะเจาะจงในการมาเที่ยวถ้ำแบบไหนอย่างไรนะซึ่งเหล่านี้ข้อมูลทั้ง4ส่วนเหล่านี้ค่ะเราจะมาบูรณาการร่วมกันแล้วก็ไปทำในเรื่องของการทำ
ครับผม
SWOT analysis กับชุมชนนะคะซึ่งชุมชนที่ ภาคีที่เข้ามามีส่วนร่วมก็คือไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานในจังหวัดตรังเองนะคะระดับนโยบายนะคะสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะคะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่อยู่ในพื้นที่อบต.นาหมื่นศรีเนาะที่อยู่
ครับ
ใช่ครับ
ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดนะคะโรงเรียนชุมชนนะคะมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะที่เขาจะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในอนาคตเหล่านี้ค่ะมาทำงานร่วมกันแล้วก็มาเขาเรียกอะไร
บูรณาการ
วิเคราะห์นะเพื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็หา รูปแบบที่เหมาะสมในการที่จะบริหารจัดการถ้ำนะซึ่ง
ครับเพื่อให้มันเหมาะสมที่สุดครับ
ใช่ค่ะซึ่งวันนั้นเนี่ยทางชุมชนเองก็ตกลงกันก็คือภาคีเนี่ยตกลงร่วมกันเลยค่ะว่าโอเคถ้ำแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้ำที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเขาใช้คำนี้นะคะหรือท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะเพราะว่าเขาเห็นแล้วนะคะว่าถ้ำแห่งนี้มีความสำคัญโดดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังค่ะว่าที่นี่มีความโดดเด่นอย่างไรนะคะจริงๆพื้นที่ถ้ำเนี่ยประมาณ100ไร่เองนะคะถ้ำเล็กๆเลยนะเป็นถ้ำที่
อืมครับ
มีลักษณะเขาเรียกเป็นลักษณะคล้ายๆเกาะแห่งความหลากหลายเลยเพราะว่าที่นี่เราเจอความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย102 ชนิดนะคะสิ่งมีชีวิตทั้ง
เยอะมากนะครับ
6 กลุ่มใช่ค่ะ102 ชนิดเมื่อเทียบกับถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะโทษขนาดใหญ่ที่เราเคยศึกษาไว้ทีมงานศึกษาไว้เนี่ยอย่างถ้ำเลสเตโกดอนเนี่ยค่ะนี่คือประมาณ200 กว่าชนิดแต่ว่าถ้ำเลสเตโกดอนเนี่ยมันใหญ่มากนะคะพื้นที่มันใหญ่แต่ของเราเนี่ย ความยาวของตัวถ้ำเองประมาณ800 กว่าเมตรเองค่ะนะเอามาใช่ไม่ถึง1กิโลเพราะฉะนั้นเรายังเจออยู่ประมาณ102
ไม่ถึง1 กิโลด้วยซ้ำ ครับ
ชนิดเพราะฉะนั้นเรามองเห็นเลยค่ะว่าในถ้ำแห่งนี้มันมีความโดดเด่นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพจริงๆนะก็เลยเป็นข้อมูลที่นำเรียนให้กับที่ประชุมทราบเมื่อกี้ค่ะแล้วเขาก็
อืม ครับ อืม
เห็นความสำคัญเนาะเขาบอกโอ้น่าสนใจมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากจะดูแลอนุรักษ์ไว้อะค่ะ
ครับแล้วอย่างในช่วงนี้เราทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าเราอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับแล้วทางทีมนักสำรวจของเราเนี่ยมีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้างครับในการดำเนินการ
อือฮึ อันนี้ก็เป็นปัญหาของเราเหมือนกันเนาะในเรื่องของการลงพื้นที่เพราะว่า
ใช่มันต้องมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วครับ
ด้วยความที่ช่วงที่เราทำงานกันจริงๆเนี่ยนะคะ <coughs> มันมีปัญหาเรื่องของโควิดระบาดหนักเลยนะคะทีนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็มีความตระหนักเรื่องของการทำงานในเชิงพื้นที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักวิจัยทุกคนเนี่ยก่อนจะเดินทางค่ะก่อนจะขึ้นเครื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะเรามีการตรวจ ATK นะคะก่อนเข้าพื้นที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในถ้ำเองเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ายังไงก็คือในช่วงที่เรามีการสำรวจเนี่ยจะไม่มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะเพราะว่าถือว่าเป็นการทำงานเฉพาะกลุ่มของเรานะซึ่งเราใช้เวลาไม่นานค่ะครั้งหนึ่งประมาณ2วันในถ้ำนะซึ่งทางผู้จัดการถ้ำเองนะทางอบตเนี่ยเขาก็มีการประกาศไปล่วงหน้าค่ะว่ารอบนี้จะมีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแล้วก็จาก กรมทรัพยากรธรณีเข้าร่วมทำงานเพราะฉะนั้นขอปิดถ้ำก่อนนะเพื่อจะไม่ให้มันมีปัญหาในเรื่องของการ
อืม
ติดต่อในเรื่องของโรคระบาดต่างๆนะคะ
ครับ ครับชัดเจนครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อครับสักครู่เดียวครับ
ประเทศไทยมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงติดอันดับโลก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆ สาเหตุเกิดได้จากขับรถโดยประมาท ขับรถเร็ว ขับรถขณะมึนเมา ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ตัดหน้ารถระยะกระชั้นชิด สภาพรถบกพร่อง หรือไม่สวมหมวกนิรภัย ล้วนเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เราสามารถป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ด้วยความไม่ประมาท
ไม่ใช้โทรศัพท์เวลาขับรถ
ไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
เปิดไฟสัญญาณจราจรขณะขับรถ
สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่
เมาไม่ขับ
ช่วยกันข้ามถนนบนทางม้าลายหรือทางข้าม
ตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทาง
ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
เฮ้ ดนัยทำไมแซงคิวเพื่อนแบบนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ การแซงคิวเป็นสิ่งไม่ดี
อืม
การกระทำผิดเพียงเล็กน้อย เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการทุจริต ปลูกฝังเด็กให้มีระเบียบวินัยซื่อสัตย์สุจริต เพื่อร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต
เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับทางนักวิจัยถ้ำนะครับอาจารย์การสำรวจถ้ำที่เราว่าเราไปที่จังหวัดตรังเรามีแผนที่จะมาสำรวจถ้ำในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยหรือไม่ครับ
ค่ะ อันนี้แน่นอนจริงๆที่เมื่อกี้ที่ได้เรียนไปแล้วว่าในเริ่มต้นของเราจริงๆเราทำแต่ของที่การยังไม่เสร็จนะคะยังไม่แล้วเสร็จเนาะแต่ว่า
ครับ
ในพื้นที่ที่เราเริ่มทำงานกันด้วยความที่เราอยู่ในพื้นที่ของกาญจนบุรีนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้ำเขาหินปูนเนี่ยมีมากที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะนี่คือถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะคะแล้วก็ระบบนิเวศเขาหินปูนเนี่ยจริงๆแต่ถ้าพูดถึงในเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
อืมครับ ครับ
18% นะเป็นพื้นที่ระบบนิเวศเขาหินปูนนะเพราะฉะนั้นกาญจนบุรีจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่นักวิจัยถ้ำหรือเรื่องของเขาหินปูนเนี่ยให้ความสนใจมากๆนะเพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับอาจารย์
ในของพื้นที่เราก็ดำเนินการอยู่แล้วนะคะทั้งในส่วนของที่ถ้ำละว้าแล้วก็ที่สากลนิคมนะคะแล้วก็คิดว่ามีโอกาสที่จะขยายในพื้นที่อื่นๆอีกนะคะเพราะว่าเรายังสำรวจไม่หมดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของมิติความหลากหลายซึ่งตัวเองก็เพิ่งจะเข้ามาในแวดวงความหลากหลายจริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังน่าสนใจอยู่สำหรับตัวเองอะค่ะ
ใช่ครับใช่
ครับแล้วอย่างอาจารย์เกรียงไกรนี่
ครับ
อย่างกาญจนบุรีเราเนี่ยน่าจะมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์มากน้อยแค่ไหนครับ
เยอะมากเลยครับเยอะ
อืม
อืม
มากเลยอย่างในกรณีของถ้าเกิดเจอในเรื่องของถ้ำหินปูนนะครับ
ครับ
เรายังพบร่องรอยการใช้ถ้ำหินปูนในเรื่องของพิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายอยู่เราค้นพบโลงไม้
อ๋อ ครับ
ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เหมือนที่แม่ฮ่องสอนเรายังค้นพบเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ในการอุทิศกับผู้ตายอยู่และเรายังพบเรื่องเกี่ยวกับภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์จำนวนมากในเขตจังหวัดกาญจนบุรียังเป็นปลายเปิดประเด็นให้ทำการศึกษาได้อีกเยอะเลยครับเยอะเลยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยันจนกระทั่งยุคประวัติศาสตร์เลยครับที่กาญจนบุรี
ครับ ครับสำหรับโครงการนี้นะครับแน่นอนว่ามันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวถ้ำในประเทศไทยอย่างแน่นอนแล้วประชาชนนั้นเขาจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างคือเราวางเป้าหมายไว้ยังไงครับอาจารย์
อือฮึ ค่ะในส่วนของการดำเนินโครงการนี้นะคะนอกจากว่าทีมจะทำเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพร่องรอยประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งข้อมูล
ครับ
เบื้องต้นในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราดูในเรื่องของความเหมาะสมของการท่องเที่ยวกับถ้ำนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแนวทางในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือเชิงอนุรักษ์นะคะ
ครับ
คราวนี้ในเรื่องของเงื่อนไขการทำงานของเราเนี่ยนอกจากเราทำแผนบริหารจัดการแล้วเนี่ยเรายังมีการสร้างโอกาสให้คนที่เป็นมัคคุเทศก์เนาะจะมีเนาะเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์ของถ้ำอะค่ะที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยได้มาอบรมนะเราอบรม
ครับผม
train ให้เขาด้วยนะเพื่อจะได้ให้ข้อมูลที่นักวิจัยทั้งในส่วนของธรณีวิทยาเรื่องของความหลากหลายเรื่องของข้อมูลประวัติศาสตร์เหล่านี้ค่ะได้สื่อสารกันในรูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือสื่อสารให้กับ คนที่มาเที่ยวด้วยความน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการหรือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศจริงๆนะเพราะฉะนั้น
อืม
หลังจากที่เราทำในส่วนของการอบรมไปทั้งในส่วนของ
ครับ
ไกด์ท้องถิ่นด้วยแล้วก็เยาวชนนะคะเพราะว่าในส่วนของแผนอันนึงเนี่ยพูดถึงเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ห้องเรียนท้องถิ่นเนาะ
ครับผม
เป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่
ครับ
ชุมชนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการใช้แหล่งถ้ำตัวนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของ ในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์นะคะโครงการนี้เนี่ยเราทำโครงการกิจกรรมประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การสื่อสารเนี่ยตอนนี้เราติดต่อกันกับ
ครับ
Facebook ในส่วนของน้องๆที่เป็นไกด์ท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ปรากฏว่าพอเราทำกิจกรรมแล้วก็มีการสื่อสารไปแบบนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวที่สนใจไปเที่ยวถ้ำที่นี่เยอะมากเพราะว่าที่นี่เมื่อกี้ที่นำเรียนนะคะ ความหลากหลายลำดับที่2ของประเทศค่ะในส่วนของความหลากหลายของระบบนิเวศถ้ำ
ครับ
นะคะค่ะ
สั้นๆอีกสักนิดหนึ่งถ้าพูดถึงอนาคตทีมวิจัยถ้ำของเรารวมกับภาคีเครือข่ายด้วยนะครับจะร่วมกันหาแนวทางในการบริหารจัดการถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่อไปในอนาคตเราวางแผนยังไงครับสั้นๆครับ
อันนี้แน่นอนค่ะหลังจากที่เราทำเนี่ยเราทำรายงานส่งในส่วนของกรมทรัพยากรธรณีนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เราได้เหล่านี้เราก็จะนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระบบ
ครับ
ในส่วนของนักวิจัยต่างๆหรือภาคีต่างๆที่ในแวดวงวิชาการด้วยนะเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ออกมาในเชิงของนโยบายค่ะนะคะที่จะส่งต่อไปยังคณะกรรมการนโยบายถ้ำแห่งชาติซึ่งท่านก็จะเป็น
ครับ
คณะของท่านจะเป็นผู้กำหนดนโยบายในเรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวถ้ำเหล่านี้นะคะหรือไปใช้ในประโยชน์ในมิติอื่นๆด้วยนะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนที่2ที่นำเรียนแล้วว่าเราทำในเรื่องของการบริหารจัดการกับท้องถิ่นด้วยนะเพราะฉะนั้นคิดว่าตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้
อืม ครับ
ท้องถิ่นอื่นๆได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานในถ้ำเขาช้างหายของเราเนาะเพื่อจะได้ เป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็สามารถนำต้นแบบเหล่านี้ค่ะไป ใช้กับประยุกต์ใช้กับพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของตัวเองในอนาคตต่อไปแล้วก็สร้างการท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนที่ดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็คีปทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครอบคลุมก็สุดท้ายแล้วก็เพื่อทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ให้ท่านฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ทำงานเป็นในฐานะที่เป็นนักวิจัยเรื่องเกี่ยวกับถ้ำนะคะแล้วก็ในมิติทั้งในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
ครับ
ร่องรอยทางประวัติศาสตร์เรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนี่เป็นงานวิจัยที่เราทำในเชิงบูรณาการนะคะซึ่ง เราบูรณาการทั้งในส่วนของข้ามศาสตร์ด้วยแล้วก็ข้ามสถาบันแล้วก็ที่สำคัญมี มีหน่วยงานที่สนับสนุนเรานะซึ่งผู้ใหญ่ก็เห็นในเรื่องของการนำการวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่นักวิจัยทำเนี่ยก็คืออยากจะให้
ครับ
ได้นำงานวิจัยที่เราทำเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความสุขของการทำงานของงานวิจัยของเรานะซึ่งแน่นอนมหาวิทยาลัยราชภัฏของเราก็นะหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆทั้งหมดเนี่ยเราทำงานเพื่อดูแลในเรื่องของพื้นที่ในดูแลของทรัพยากรด้วยส่วนหนึ่งนะก็ขอเป็นส่วนร่วมในการที่จะทำงานวิจัยสร้างสรรค์งานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปนะคะแล้วก็คิดว่านักวิจัยของเราก็ยังพร้อมที่จะทำงานอีกหลายๆงานเพื่อให้ในมิติอื่นๆด้วยนะคงไม่ใช่แค่ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพหรือแหล่งร่องรอยประวัติศาสตร์หรือแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้อย่างเดียวแต่ว่าในจริงๆในมิติของงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยที่เราทำงานอยู่หรือในงานอื่นๆที่ทำงานด้านงานวิจัยเนี่ยค่ะก็เพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและเป็นประโยชน์ต่อประเทศอะค่ะค่ะ
ครับ ครับอาจารย์เกรียงไกรสักเล็กน้อยครับ
เป้าหมายต่อไปนะครับของกระบวนการเราก็คือเราจะพัฒนาการนำองค์ความรู้นะครับจากการศึกษาหรือวิจัยนะครับเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพหรือรูปแบบทางธรณีวิทยาที่เป็นถ้ำรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเข้าสู่กระบวนการท้องถิ่นครับ
ครับ ครับ
อาจจะมีการนำไปพัฒนา
ครับ
products หรือผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆที่เราศึกษาขึ้นและอิงกับถ้ำทั้งนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับถ้ำหินปูนเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของด้านเดียวเช่นธรณีวิทยาด้านเดียวๆหรือประวัติศาสตร์ด้านเดียวๆแต่มันยังส่งผ่านมันเป็นเรื่องราวในการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณค่าต่อไปได้ด้วยครับ
โอเคครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้นะครับยังไงผมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
คือท่านอาจารย์ ดร.ปิยพรพิทักษ์
ตันสกุลค่ะ
ตันสกุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและอาจารย์เกรียงไกรทองศรีครับอาจารย์สาขาสังคมศึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ครับ วันนี้นะครับเรา3คนคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันครับหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ